ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ในเรื่องของการเชิญคนเข้ารายกลุ่มนะครับ ครับวิธีการเชิญนะครับวิธีการเชิญนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของ พี ซี เอ็ม Wallet ให้เราแตะที่สามขีดฝามือบนนะครับ แตะไปเลยครับสามขีดฝามือบน หลังจากนั้นก็กดเชิญตรงนี้ครับ แตะคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะ หลังจากนั้นเราก็เลือกหาเพื่อนของเราที่เราต้องการเชิญครับ นะครับ เลือกหาเพื่อนของเราที่เราต้องการเชิญนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกสักหนึ่งท่านแล้วกัน นะครับ ผมจะเลือกสักหนึ่งท่านนะครับ เอาท่านไหนดีเอ่ยนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะ ขอเลือกก่อนนะครับ โอเคเผื่อนะครับจะหาคนที่พอจะรู้จัก นะครับ ที่ทำ พี ไอ แล้วนะครับอ่าเอาอันนี้แล้วกันนะ ครับติ๊กเลยครับติ๊กข้างหลังนะครับ ติ๊กข้างหลังเห็นไหมครับ พอข้างหลังเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยครับแล้วเราก็กดเชิญได้เลยครับ กดเชิญได้เลยนะครับเราติ๊กเสร็จแล้วเลือกคนที่เราเชิญแล้วครับกดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับคนที่เราเชิญก็นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าผมเองได้เชิญคุณนะครับนำเนี่ยเข้ามา ในกลุ่มของ พี ซี เอ็ม ถ้าเขาเห็นแล้วเขาพร้อมที่จะเชิญ พร้อมที่จะรับคำเชิญเราเขาก็จะกดเข้ารับ ถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะกดปฏิเสธ แนะนำนะครับให้เราบอกเขาด้วยนะครับว่าเราจะเชิญเขาเข้าห้อง พี ซี เอ็ม ต้องบอกเขาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำไปใช้ได้ทุกห้องนะครับ แต่ตัวนี้ยกตัวอย่างให้ห้อง พี ซี เอ็ม นะครับ สวัสดีครับ